มึงเป็นอะไร ฮะ มึงขอข้าวกูแดกอยู่มึงขอข้าวกูแดกอยู่ฮะมึงเป็นอะไร ขอข้าวแดกอยู่ เลี้ยงหมากูยังเลี้ยงเชื่องกว่าพวกมึงอีก มึงเป็นอะไร ฮะ มึงขอข้าวกูแดกอยู่มึงขอข้าวกูแดกอยู่ฮะมึงเป็นอะไร
พอแล้วครับพอแล้ว
อะไร ฮะ
อ๋อมันขอข้าวเรากินอยู่ตลอดใช่ไหม
ขอข้าวแดกอยู่ เลี้ยงหมากูยังเลี้ยงเชื่องกว่าพวกมึงอีก เมื่อคืนวันที่ 21 เช้ามืด ตี 3:38 นาทีได้ยินเสียงมีคนสตาร์ทรถมอไซค์ออกค่ะ แล้วไม่กล้าออกไปดูออกมาดูอีกทีก็ตอน 6 โมงเช้า
เสียงรถที่ได้ยิน
เป็นรถของที่บ้านเพราะเสียง
เราจำเสียงได้
ใช่จำเสียงได้มันมีเสียงเนี้ยคันเดียวเลยเสียงแบบนี้รุ่นนี้มันเป็นคาวาซากิรุ่นบอสพ่วงข้างสแตนเลสประมาณแสนกว่าบาท
ประมาณแสนเท่าไหร่เอาประมาณ 120,000นี่เป็นรถพ่วงข้างใช่ไหม
ใช่ เป็นรถพ่วงข้างแต่เป็นรถบอสคาวาซากิรุ่นบอสเป็น chopper ค่ะ แล้วคือไม่กล้าออกไปดูเพราะว่าพี่สาวอยู่คนเดียว หนูอยู่อีกบ้านหนึ่งโทรมาบอก ก็เลยตอน 6 โมงก็เลยมาดูรถหายมีการตัดเอาทั้งกุญแจเอาอะไรไปหมดเลยเพราะว่ากล้องวงจรปิดจากร้านแก้วเพียวดิ้งเนี่ยชัดแจ๋วจับดูได้ชัดมากเลยว่ามันขโมย กำลังสตาร์ทรถออกไปเลยมันเดินอยู่ในซอยพรหมกายมาขอข้าวร้านสเต็กหมูใหญ่ มาขอข้าวเรื่องนี้ร้านสเต็กเขารู้เขาก็เลยโทรแจ้งพวกเรา
เขาจำได้
จำได้ค่ะ
ว่ามันเป็นคนขโมย
ใช่ค่ะเพราะมันมาขอข้าวอยู่แถวเนี้ยในแถวซอยพรหมกายเตาเหล็กหลังเตาเหล็กแถวตรงหน้าถนนศรีชุ่มชื่นเนี่ยเป็นปีแล้ว
มันเป็นคนเร่ร่อนเหรอหรือยังไง
เป็นคนเร่ร่อนค่ะมันตรงหน้าร้านสเต็กมันเห็นแล้วมันวิ่งหนีถอดรองเท้าวิ่งหนีเลย เพราะว่ามันรู้ว่าคนจะมาจับมันแน่ แล้วทีนี้หนูก็เลยมาถึงหนูก็เลยโทรแจ้ง191พอหนูรู้ว่ามันมาแล้วหนูก็เลยโทรแจ้ง191ไป
เราได้ขโมยรถเขาจริงไหม
ครับก็ไปเอาจริงครับ
แล้วตอนนี้เอาไปขายหรือยัง ขายได้เท่าไหร่
10,000ครับ
10,000เอาไปซื้อยากี่เม็ด
ก็ประมาณ20 ตัวครับ
ไปซื้อยาสัก20 ตัวซื้อจากแถวไหน
ก็แถวบ้านย่าบ้างครับแถวสองบ้าง
แล้วเราเสพยาหรือเปล่า
ก็
วันละกี่เม็ด
ก็ตอนนี้ไม่ได้เสพครับไม่มีตังค์
อ๋อได้ไป10,000ซื้อยาเสพหมดแล้ว
ครับผมไม่มีเอาไว้กินครับเอาไว้กินส่วนมาก
มึงเป็นอะไร ฮะ มึงขอข้าวกูแดกอยู่มึงขอข้าวกูแดกอยู่ฮะมึงเป็นอะไร
พอแล้วครับพอแล้ว
อะไร
อ๋อมันขอข้าวเรากินอยู่ตลอดใช่ไหม
ขอข้าวแดกอยู่ เลี้ยงหมาก็ยังเลี้ยงเชื่องของพวกมึงอีก
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ